ว้าย
วันนี้ถ้าเธอได้เป็นแต่งเซ็กซี่เธอจะทำไงเนี่ย
อะไร หมุนใหม่
ฉันขอให้ได้อะไรเซ็กซี่ขอได้อะไรเซ็กซี่ว้ายอยากจะล็อกมง
ว้าย แบบ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ Fresh and Fash by Platinum Fashion Mall นะคะ เราอยู่กันที่เดิมนะคะ Platinum Fashion Mall ศูนย์การค้าปลีกและส่งชั้นนำของอาเซียน มีเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูนิเซ็กไม่ว่าจะเป็นแบบสไตล์ไหนนะคะ มีหมดทุกอย่าง ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันมาในสไตล์แบบว่าออกนักกีฬาที่นี่เขาก็มีนะ เอามามงมา match กัน เพราะวันนี้เราต้อนรับมือตบ ได้ข่าวว่าคนเนี้ยตบเก่ง เขาไม่ได้มาตบอย่างเดียว เขาพาเราไปเดินช้อปปิ้งด้วย เพราะว่า Platinum Fashion Mall ของเรานะคะ อยู่มา สิบเก้า ปี เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยเคยมาเดินหรือเปล่า สิบเก้า ปีเนี่ยเคยมาเดินไหม หรือว่ามัวแต่ตบอยู่อย่างเดียวแล้วไม่เคยมาเดิน ขอต้อนรับนะคะ น้องปอป้อค่ะ สวัสดีค่ะ เธอไม่ได้เจอตั้งนาน ตอนนี้ได้ข่าวว่าไม่โสดแล้ว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ ยังโสดอยู่
โสดอยู่
เด็ดอ่ะ เคยมาเดินที่ Platinum Fashion Mall ไหม
เคยน่าจะนานมากมากๆแล้ว
สไตล์การแต่งตัวของเธอ
เป็นเป็นสปอร์ตแหละบางครั้งแล้วก็บางทีก็อาจจะมีแบบอาเสื้อยืดแจ็คเก็ตอ่า
เธอเคยติดเซ็กซี่มา
ไม่เคย
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการหมุนวงล้อเกิดขึ้น
เอ้ย เอาเราเรา
ถ้าเธอได้เป็นแต่งเซ็กซี่เธอจะทำไงเนี่ย
อะไร หมุนใหม่
เธอจะไม่ได้เลยเหรอเอาล่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในวงล้อ Finding Style ของเราแล้วนะคะ คุณปอป้อคุณพร้อมแค่ไหนคะที่คุณจะได้เป็นพนักงานสาวสุดแซ่บหรือหมวยแซ่บ ดิฉันให้เลือกแค่สองอย่างเลยค่ะ
ถ้ามีแค่สองตัวเลือกนี้เอาเอาหมวยแล้วกัน
ว้าย
ก่อน
เอาหมุนก่อนเนาะ อันนี้แรกนะคะจะเป็นสไตล์นะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นภารกิจที่เราจะได้รับนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะ จะเป็นเงินนะคะที่คุณจะได้ไปช้อปปิ้งที่ Platinum Fashion Mall ของเราวันนี้นะคะไป
มา
ฉันขอให้ได้อะไรเซ็กซี่ ขอได้อะไรเซ็กซี่ อยากจะล็อกมงนะคะ ชมเป็นอะไรอะลูก
พังพัง
ปัง เอออาจจะเป็นอาจจะเป็นทำได้อยู่อ่ะกีฬาที่ชอบแน่นอนปอป้อโชว์ยิมนาสติกใช่ไหม
เฮ้ย อาจจะ ติดไอ้
หนูเป็นนักกีฬายิมนาสติกปะไหนลองลองทำสิหมุน
ใช่หมดหน้าหมดหน้าเอา แบบ
เออสิหมุน
เอา แบบ
เออ จะบอกว่าที่นี่นะ Platinum Fashion Mall นะคะเขามีเสื้อผ้ายูนิเซ็กเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องกังวลว่า
อืม
อุ๊ย เธอจะไปหยิบเสื้อตัวนี้แล้วเธอจะใส่แล้วเธอจะไม่มั่นใจไม่มั่น
อ่า
self อย่างเงี้ย เธอมั่น self แน่นอน เพราะว่าที่
โอเค
Platinum Fashion Mall เขาเป็นเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์ค่ะ อยู่ที่เรา mix and match อ่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูว่าปอป้อเนี่ยจะทำภารกิจทั้งสาว
มาอ่าโอเค สอง พัง พังด้วยอ่า
และทำโชว์กีฬาที่ชอบแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะไปไหมพร้อมไหมไป
โอเคไป
หมุดหมุดอะไรอย่างนี้ไหมเธอเคยแต่งไหม
พัง อ๋อ ยังไม่เคยปะลองกันลองดูลองดู
อ่ะเดี๋ยวเธอลองดูลองดูอ่ะชื่อร้านนะคะแมนดี้ลอนดอนนะคะมาลองดูกันค่ะคุณเคยคุยกับป๊อปป้อนะเขาบอกว่าตั้งแต่ตีสี่เขาก็ตื่นมาซ้อมแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเวลาไหนจะเอาเวลาไปช้อปปิ้งวะ
วันหยุดมีวันหยุดอยู่วันครึ่ง
ไม่นอนวะ
<laughs> เนาะ
คือยังเอาเวลาไปช้อปปิ้งเนาะอ่ะปกติแล้วนะปอป้อโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนสองคุณแม่หิวคุณแม่เดินไปตรงไหนคะ
ขึ้นไปสุดชั้นห้า
เขาชื่อว่าโซนสวัสดีฟู้ดดี้หับคุณแม่อาหารรสจริงคุณแม่
ก็ขึ้นไปหลายรอบมากแล้วใช่
อ่า
อืม
มาอ่ะ
ใช่ใช่
ป้อเธอจะลอง test ไหมหรือว่าไม่ลองอ่ะอันนี้ดูเป็นเธอใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่า
คืออยากรู้ว่าป๊อป้อปกติคือต่อราคาหรือเปล่า
ต่อต่อค่ะ เท่าไหร่คะถามไปเลย
บอกให้เลยนะคะว่าแปดร้อยเก้าสิบพิเศษ
แม
อันนี้คือ fix ราคา
่
จริงๆใช่
fix price หรอนี่
แล้วถ้าไม่ fix อะคะ
ไม่ fix พันพันสองบวกสองร้อยพันพันหนึ่งร้อย
เอาไม่ fix
แปดร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่ะให้
โอเค
เธอให้ฉันต่อเหรอ
ใช่ <laughs> ให้พี่ช่วยต่อ
แต่ว่าว่าเธอเกรงใจเธอเกรงใจใช่ไหม
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากลดอีกได้ไหมคะ
เออเออเออ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะคุณแม่
ะ
ไปต่อค่ะ
อ่ะ เราได้เสื้อแล้วนะคะอ่ะอันนี้กางเกงอ่ะพังเฮ้ยฉันว่าก็ได้อยู่นะแล้ว
อ่า โอ้ เหมือนไอ้นี่ไหม Imperial Cookie
ไม่เหมือนเป็นพัง
ไม่เหมือนหน่อย เป็นพัง
เท่าไหร่อ่ะคุณแม่กางเกงอ่ะ
เท่าไหร่คะไม่มีไซส์อะไรบ้างอะคะ free size ใช่ไหมโอเคค่ะใส่ได้ใส่ได้
อ่ะตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวหนึ่งค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็มีเสื้อกางเกงแล้วเนาะเดี๋ยวเราหาแบบ accessory อย่างอื่นดีกว่า
อันนี้คือแต่งถือว่าแปลกสุดเลยปะ
แปลกแปลกสุดแล้วที่เคยทำมา
มา เลยใช่ไหมอ่ะอ่ะ
ถูกต้อง นี่นี่นี่เดี๋ยวดูร้านนี้ดีกว่าเข็มขัด
อ่ะได้
พี่ฝนมันต้องเป็นแบบไหนเนี่ย แบบนี้เนาะ โอเคค่ะ อุ้ย
พ่อรถอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
complete หมดทุกอย่างแล้วเธอเป็นคนที่ใช้เงินเป็นเหมือนกัน
อือหือ ใช่อุ้ยเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เธอตังเลย
เหลือเยอะอยู่นะ
เป็นไงแพลทินัมของถูกไหมล่ะ
ถูกใช่ต่อได้ด้วยทุกร้าน <laughs> เหลือพันสองแน่
ไม่ จริงนะ จริงนะเธอเลิศอ่ะ ยายป้อเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ทำภารกิจได้แบบเลิศมากอะเงินเหลือด้วยอะอยากรู้แล้วว่าใส่ออกมาแล้วเป็นพังแบบไหนพังพลาดไหมหรือว่าจะเป็นพังเพออุ้ยปาไปดูกันนะคะว่าปอปอจะ
อืม พัง
complete look เป็นยังไงไปจ้า โคตรจะล็อกโคตรจะพังโคตรจะเลิศอันไหนลองครับแรก
แม่ได้ไหม
เป็นน่ารักสไตล์แบบพังแบบน่ารักเธอแบตได้แบบดูดีอยู่นะ
ค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ก็เสื้อเนี่ยมาจากร้าน Mandy London ค่ะ ส่วนกางเกงเนี่ยมาจากซิมโบลี่แล้วก็เข็มขัดเนี่ยจากร้านกิฟต์การ์ดค่ะ
เออ บอกไปแล้วนะคะว่ายูนิเซ็กจริงๆ
ใช
ไม่ใช่แค่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้เอาจริงๆก็น่าก็ดูเท่อยู่นะแต่ว่ามันจะมาใส่แค่นี้เราต้องทำอะไรที่มันเป็น future เนาะแบบใหม่นะคะก็คือการเล่นกีฬาที่ตัวเองชอบของเธอเป็นแค่แบบแชมป์โลกก็ต้องมาแข่งขันกับผู้ท้าชิงที่เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ประมาณสี่แสนสมัยจะแน่สักแค่ไหนวะ
่ โอเคโอเค โอ้ โอ้โห อ่ะเน็ตเราเป็นแบบแมนนวลนะคะ ขึ้นลงได้ตามใจฉัน เอาไป
ขึ้นลงได้ตามใจฉัน
ลมแรงมาก
เอาเอาฟังนะกูเหนื่อยเก็บลูก นี่
มาก
โดนบ้างไหมเนี่ย ไม่โดนเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
thank you นะจ๊ะ เออเลิศจ้ะเลิศจ้ะเหนื่อยจ้ะร้อนจ้ะไปจ้ะ
แต่
ดูเหมือนเธอจะเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะว่าฉันมันแชมป์โลกไงวันนี้เป็นไงบ้างมา Platinum Fashion Mall ในรอบหลาย ๆ ปี
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆ ก็ได้มาแต่งในลุคที่ตัวเองไม่เคยทำก็ยังได้อัปเดตเทรนด์เสื้อผ้าด้วย
เออ มาเดินที่ Platinum Fashion Mall นะ มีครบหมด ไม่ว่าคุณจะอยากจะเป็นสไตล์ไหน หรือว่าจะเป็นยูนิเซ็กไม่ยูนิเซ็กนู่นนี่นั่นนะคะ อัปเดตได้หมดเลยทุกอย่างที่สำคัญนะคะ ชุดสวยๆนะคะ ของเราสองคนนะคะ ก็หาช้อปปิ้งกันง่ายมากนะคะ ส่วนของดิฉันนะคะ ที่เป็นสไตล์ Sporty Girl นะคะกางเกงนะคะ Smoothie Studio นะคะ ห้อง หนึ่งห้าหนึ่งหก นะคะ ก็ blazer นะคะ Impress นะคะ ห้อง หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ ชั้น B ซอย เจ็ด ค่ะ เสื้อตัวในนะคะ จากร้านโรมิโอนะคะ ห้อง หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะคะ ชั้น สี่ ซอย สี่ ค่ะ ติดตามรายการของพวกเรานะคะ สัปดาห์หน้าปอป้อคนที่จะเป็นแฟชั่นไอคอนเนี่ย เธอต้องให้คนนี้
ใคร
ถ้าวันนี้ลิซ่าใส่ชุดนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้เห็นเขาใส่เลย ระหว่างตัวเขาเนี่ย กับ Platinum Fashion Mall เนี่ย อะไรเร็วกว่ากัน ตามนะคะ รายการ Fresh and Fash นะคะ by Platinum Fashion Mall นะคะ ทุกวันพฤหัสนะคะ ได้ทางช่อง
YouTube
Facebook
Instagram
และต่อต่อหรือเพจของ
โอเค
Platinum Fashion Mall นะคะ กดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อยากจะให้ใครมานะคะ เม้นต์มาบอกนะคะ อยากจะบอก อุ้ยตายแล้วพี่ปอป้อซื้อเสื้อชั้นใหม่ ก็ตอบมาได้ เธอก็ตอบได้เนาะโอเค
เอาใช่
วันนี้ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินแพรแวดกันหน่อยไหม
โอเค ได้เลย
เอออ่ะเพราะว่ามันยังมีอีกหลายร้านเนาะไปไป
ไป ใช่ ยังเดินไม่ครบเลยไป
ไปไปไปจากไปบาย